สวัสดีครับผม จอยครัวอีสานพ่อเจ้าครับผม นี่สิพาย่างมาเบิ่ง ข้าวเนาะครับ หลังจากพายุ มาหว่างสองสามมื้อหั้นยังบ่ได้ลงมาเลาะ นี่สิไปเบิ่ง ข้าวน้ำเป็นจั่งใดครับผม แล้วก็ไปเบิ่ง ตรงท่อ ดักปลานำท่อเนาะครับ ว่าสิมีหรือบ่เนาะครับ เบิ่งข้าวครับปีนี้ล่มเบิดครับ เดี๋ยวครับย่างลงไปเบิ่งหางนานำกันครับ ข้าวก็ล่มเขาเบิดพี่น้อง ล่มเบิดข้าวนา ตัวนี้ข้าวเหนียว ครับผม ข้าวสิบห้าก็ล่มเบิดครับ ล่มเบิดทุ่งเลยพี่น้อง ฝนลมแรงฝนบ่เท่าใด ลมแรงแรง สิพาย่างไปยามท่อตรง เอาเอาใส่ ดักปลานำท่อครับผม มันเคยลงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ล่มเบิดซุไร่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวพ่อแม่พี่น้องเป็นอยู่บ่ พู้นน่ะนอนเอดเลดอยู่ เกี่ยวลำบากคักผม ล่มเบิดโลดครับ ปีนี้จะมันเก็บเกี่ยวยากลำบากเนาะครับพี่น้อง น้ำขังแน่น้ำบ่บกแน่ข้าวล่มก็ปานนั้นครับ มาเบิ่งท่อตรงนาครับผม ใส่ไว้อันหนึ่งอยู่นี่ครับ มีหรือบ่พี่น้อง ปลาคอหน่อย มีกบหน่อยตัวหนึ่ง เศร้าใส่แล้วครับมันปลาเบิดแล้วล่ะ เห็นกบหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องไปเบิ่ง เทิงบ้านนำกันครับ ตัวนี้ก็บ่มีพี่น้อง มีอันเดียวล่ะกบหน่อยตัวหนึ่งครับ ขึ้นเมื่อ เบิ่งเทิงเถียง เทิงบ้านนำกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม ตรงสองสามอัน ได้ ได้อันเดียวพี่น้อง ให้กบตัวเดียวครับ กบตัวเดียว ปลาขอน้อยตัวหนึ่งครับผมไม่มีกบ เอ้าเหี่ยงมันเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง แม่นหยังมันครับนี่ เนื้องอกสมนี่ เอ้ามันก็มีกระดูกครับผม โอ้ย เอ้ยเหี่ยงคือเป็นแนวนี่ครับ กระดูกออกมาแต่ทางในท้องครับพี่น้อง เป็นลักษณะคือตีนครับพี่น้อง ว่ามันขามันบ่ครับนี่ ขามันคือออกมาแนวนี่ เอ้ยมันก็มาแปลกเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งจะเห็นนี่นะพี่น้อง เข้าไปทางในมันก็เป็นกระดูกเข้าไปครับโอ้ ขาที่ห้าที่ครับนี่ โอ้กบห้าขาสมบัติ เอ้ยมันเป็นแต่หัวแท้ บ่เคยเห็นน่ะเด้อพี่น้องเอ้ยนี่กบห้าขา ตัวนี้เป็นเล็บตีน แต่ว่าหันมีสามนิ้วครับผม นี่เป็นกระดูกเข้าไปทางในพุ่นครับสอดออกมา กระดูกนี่ต่อกับ กระดูกสันหลังทางในครับหน้าท้องเนาะครับ กบห้าขาเนาะครับแปลกประหลาดครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตครับเกิดมาผมจะเคยเห็น เออ หมานแล้วเนาะบาดนี้พี่น้อง เก็บไว้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง กบ กบห้าขาครับผม รับประกันได้ว่าเป็นกบห้าขา นะครับขามันพี่น้อง มันออกมาแต่ทั้งในท้องครับเป็นกระดูก เป็นขาหน่อยๆครับผม แปลกครับแปลก ล้างน้ำมันก็คักครับ กบห้าขาครับผม แช่น้ำไว้ย้านตาย เก็บไว้เลี้ยงไว้เบิ่งเนาะครับหามีโชคมีลาภ พี่น้อง นี่ก็พาเบิ่งข้าวในนาเนาะครับผมมันก็ ล่มแบบนี้นะครับผม สิเกี่ยวยากลำบากอยู่ครับ มื้อนี้ก็ว่าถือว่าหมานอยู่ได้กบ ได้กบแปลกเนาะครับห้าขาตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง อ่า ถ้าพี่พ่อแม่พี่น้อง อยากเบิ่งอีกคลิปหน้าก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเนาะครับ ทำมาค้าขึ้นโชคๆมั่นๆเนาะครับ ร่ำรวยๆเนาะครับผม คลิปนี้ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับหวัดดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามทุกคนนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.